โอเคครับ วันนี้จะมา รีวิวนะครับ การจุดตะเกียงเจ้าพายุนะครับ รุ่น 950 500 แรงเทียนยี่ห้อ C Anchor นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยว จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะมีแถมไส้ไปให้นะครับ1ไส้ ไส้ตะเกียงจะเป็นแบบนี้นะครับ มีลักษณะคล้ายผ้านะครับ ต่อมาก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือแถมไปให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรวยเติมน้ำมันนะครับ สำหรับเติมน้ำมันลงไปในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะมา เติมน้ำมันให้ดูอีกครั้งนะครับ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นกระปุกนะครับ กระปุก เติมแอลกอฮอล์นะครับ ที่เข้าไปในช่องนี้นะครับ จะสังเกตจะเห็นถ้วยเติมแอลกอฮอล์ตรงนี้นะครับสำหรับเผาไส้ตะเกียงตัวนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะ แยกส่วนให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ หมุนตัวนี้มาน็อต2ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดึงเจ้าหมวก ของตะเกียงเจ้าพายุตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ จะเรียกว่า เป็นหมวกด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงวงช้าง และด้านในก็จะเป็นเรียกว่าฝักบัวนะครับ ของเจ้าตะเกียงนะครับสำหรับ ผูกไส้ ตัวนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะผูกไส้ให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะจุดนะครับ ต้องเอา ยางตัวนี้ออกก่อนนะครับ ซึ่งจะรองโป๊ะตะเกียง ทั้งสองด้านนะครับ เพื่อไม่ให้ ตะเกียงแตกนะครับ เอาออกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจุดไปจะไหม้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โป๊ะตะเกียงนะครับ ต้องเอายางสองด้าน สองตัวนี้ออกก่อนจุดนะครับ บางทีมือใหม่ไปจุดนะครับ ไม่เอาออกนะครับไหม้ครับ ต้องเอาออกก่อนนะครับ สองตัวนี้ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผูก ไส้ตะเกียงให้ดูก่อนนะครับ ว่าผูกยังไงครับ ก็จะผูก กับฝักบัวตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มผูกกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ดึงให้ ตึงๆให้สวยๆก่อนนะครับ ดึงออกมาให้เป็นลูกสวยๆนะครับ ครับ ดึงให้ตึงนะครับ แต่งให้สวยนะครับ ต่อมานะครับ ก็สวมเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ผูกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ยืดแต่งให้มันสวยงามก่อนนะครับ เพื่อเวลาจุด มันจะได้พองสวยๆนะครับ โอเคครับเมื่อผูกไส้เสร็จแล้วปึ๊บ ต่อมาเดี๋ยวจะ เติมน้ำมันเข้าไปในตะเกียงเจ้าพายุตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ ปิดวาล์ว ลมให้สนิทก่อนนะครับ หมุนมา ทางขวามือนะครับ แล้วก็เปิดออนครับ สังเกตว่าตัวนี้จะมี ซีลยางอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้ลมออกนะครับ ประกบเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเกจวัดแรงดันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ เติมน้ำมัน เข้าไปนะครับ โอเคครับ น้ำมันตัวนี้ก็จะเป็นเบนซินขาวนะครับ ทางร้านแนะนำให้ใช้เบนซินขาวเท่านั้นนะครับ ถ้า ใช้อย่างอื่นนะครับ มันจะเป็นควันดำนะครับ มันจะทำให้ไส้ตะเกียงของเรานะครับ เผาแล้ว มีสีดำนะครับ ความสว่างก็จะไม่สวยนะครับ โอเคครับ พอเรา ใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่น ก็จะมา เติมแอลกอฮอล์ลงไปในถ้วย สี ทองเหลืองนี่นะครับ โดยใช้แอลกอฮอล์ทั่วไปเลยนะครับ เป็นแอลกอฮอล์ซื้อได้ตาม ร้านขายยา หรือว่า ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ อันนี้ผมก็ได้เติมแอลกอฮอล์เข้าไปในถ้วยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราสังเกตว่าจะมีช่องนะครับ เห็นรูไหมครับ ตัวนี้นะครับรูจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ จะสามารถสอดท่อตัวนี้นะครับ เข้าไปเติมในถ้วย ทองเหลืองด้านในได้นะครับ ดูนะครับ เราใช้ตัวนี้สอดเข้าไปนะครับ แล้วเติมแอลกอฮอล์ลงไปนะครับ เติมไปให้เกือบเต็มถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจุดกันแล้ว ให้ดูกันนะครับ ว่าจุดกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราจะจุด เป็น2รอบนะครับ จุดรอบแรกเราจะเผาไส้ตะเกียงก่อนนะครับ เพื่อให้ไส้ตะเกียงเผาไหม้จนเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับ ต่อมาเมื่อ ถ้วยที่2นะครับ เราจะเป็นการจุดเพื่อเผาท่อตะเกียงให้ร้อนนะครับ ท่อส่งน้ำมันตัวนี้นะครับ เพื่อให้ท่อส่งน้ำมันร้อนแล้วส่ง ทำให้เบนซินขาวนะครับ แตกตัวเป็นไอแล้วก็ผ่านท่องวงช้างตัวนี้ครับ ลงมาที่ เจ้าไส้ตะเกียงนะครับทำให้เกิดการลุกไหม้และเกิดการส่องสว่างครับ มาถึงขั้นตอนเผาไส้ตะเกียงนะครับ เดี๋ยวพอเติมแอลกอฮอล์ลงไปก่อนนะครับ ให้เกือบเต็มถ้วยเดี๋ยวปั๊มครับ ต่อมาจะมาถึงขั้นตอนการปั๊มนะครับ ปั๊มลมเข้าไปนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ตอนปกติจะล็อกอยู่นะครับ เราหมุนออกมาครับ หมุนออกมานะครับ แล้วจะสามารถ ดึงปั๊มออกมาได้นะครับ เราจะปั๊มประมาณ 50 ถึง 100 ครั้งนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับว่าเกจจะขึ้นเท่าไหร่ครับ เราให้ปั๊มแค่ 50 ถึง 100 ครั้งเท่านั้นครับ เพื่อให้ ลมได้เข้าไป ในตัวแท้งตัวนี้นะครับ นี่ครับ ปั๊มนะครับประมาณ 50 ถึง 100 ครั้งนะครับ เวลาปั๊มก็ อย่าลืมปิด วาล์วลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ปิดให้สนิทนะครับ เพื่อไม่ให้ลมออกครับ จะสังเกตนะครับว่าจะได้ยินเสียงลมเข้าไปนะครับ สูบช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ ถ้าใส่น้ำมัน เบนซินขาวเข้าไปเยอะนะครับ เราก็ปั๊มไม่เยอะนะครับ มันจะตึงมือเราครับ พอปั๊ม ถึง100 ครั้งก็หมุน ล็อกนะครับ นี่ครับ ไม่สามารถดึงขึ้นมาได้นะครับ ก่อนจะ อีกขั้นตอนนึงนะครับ ก่อนจะปั๊มนะครับ เราต้องดูวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ ดูวาล์วตัวนี้นะครับ ให้เข็มชี้ขึ้นไปนะครับ ประมาณ เที่ยงวันนะครับ ตามเข็มนาฬิกาครับ นี่ครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันนะครับ พุ่งออกมาจากเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเข็ม เป็นตัว control เข็มนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เวลาจุดติดปุ๊บ เราจะหมุน เข็มลงมานะครับ ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ตามเข็มนาฬิกาครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราจะ จุดไฟเข้าไปนะครับ จุดไฟเข้าไปช่องนี้นะครับ จะสังเกตว่า เป็นช่อง ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะจุดไฟเข้าไปตรงนี้นะครับ โอเค ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ จะเป็นไม้หรือว่าเป็นไฟแช็กที่ว่า เป็นก้านยาวนะครับ สามารถจุดให้แอลกอฮอล์ติด โอเคครับ เดี๋ยวจุดให้ดูนะครับ จุดแหย่เข้าไปในช่องนี้นะครับ โอเคครับ จุดติดแล้วนะครับ จะสังเกตว่า แอลกอฮอล์กำลังไหม้ เจ้าไส้ตะเกียงนะครับ ตอนนี้เราเผาตะเกียงไส้ตะเกียงไปรอบแรกแล้วนะครับ สังเกตว่า แอลกอฮอล์ใกล้จะหมดถ้วยนะครับเราก็เติมเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องจุดไฟซ้ำอีกรอบนะครับ เติมเข้าไปให้เกือบเต็มครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับจะเริ่มจะมีไฟ ออกมาด้านบนครับ สังเกตว่า เผารอบสองจะเป็นการเผาให้ท่อตัวนี้ร้อนนะครับท่อส่งน้ำมันตัวนี้นะครับ พอเราเผาไส้ตะเกียงรอบที่สองแล้วนะครับ นี่ครับดูสังเกตดู แอลกอฮอล์ในถ้วยทองเหลืองนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ สังเกตไหมครับ วาล์วตัวนี้นะครับ จะเปิดลงมาหมุนมาทางด้านขวานะครับ หมุนลงมาทางด้านขวานะครับ ให้เข็มชี้ลงด้านล่างนะครับ เพื่อส่งน้ำมันขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่คือการจุดตะเกียง ติดเรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับแสงจะสวยมากนะครับเวลา กลางคืนจะสวยมากกว่านี้ครับดูสังเกตนะครับ500แรงเทียนจะสว่างมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงเพราะครับ นี่ครับ พอจุดติดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาหมวก เจ้าตะเกียงเจ้าพายุตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปได้เลยนะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับระวังร้อนนะครับ รีบสวมนะครับ พอสวมเสร็จปุ๊บก็หมุนน็อต2ตัวนี้เข้าหากันได้เลยนะครับ ครับ เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับการจุดตะเกียงเจ้าพายุนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวนะครับ ตอนกลางคืนแสงตอนกลางคืนให้ดูอีกครั้งนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับจุดไม่ยากเลยนะครับการจุดตะเกียงเจ้าพายุตัวนี้นะครับ